ก็มาต่อกับเกมเศรษฐี อี พี หนึ่งสองทับสองเลยนะครับ อย่างโหดอ่ะ ดูดิ อย่างโหดอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าโหดสัตว์รัสเซีย ขอโทษนะครับที่เมื่อกี้หลุดปาก ไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย
แล้วเราก็เอามาหมักใส่ถังไว้หนึ่งคืน ครับ มันก็จะเกิดมีรากขึ้นมา แล้วก็ยี่สิบชั่วโมงที่เราหมักไว้ครับ เราก็นำมาโรยโรยลงถาดอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้ ได้ครับ
เออ
หลุมนึงมันมีหลายๆเมล็ดไม่เป็นไรหรอก หลุม
เออ
เมล็ดได้อย่างมาก อ๋อ แกะเม็ดข้าวแค่นั้นครับ
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้ผมและเจ๊ปานเริ่ม
โอเคเดี๋ยวเริ่มไปที
เกษตรกรขึ้นมาจริงๆแล้วนะครับ
หก
ก็แหมทั้ง
เสี่ยงดวง
กันแล้วตอนนี้เนี่ย ต้นกล้าข้าวกันต่ออีกแต่ก็เป็นการท่อง
งอ
รูปแบบหนึ่งที่ได้เรียนรู้
เขียนเรียนมา
เก้า
ตั้งแต่เพาะไปยันปลูกเลยครับ
ตาฉันแล้ว
ธรรมชาติแบบใกล้ชิดแนบแน่นกันมากๆเลยครับ
เก้า
และตอนนี้เราก็กำลังทำต้นกล้าข้าวกันครับ
เนี่ย
ทำนาโยนหรือที่พี่เบิ้มเขาเรียกว่านาปลาเป้านั่นเองครับซึ่งถาดต้นกล้าที่เราเห็นหลังฟาร์มหมูเนี่ยก็จะกลายเป็นทุ่งนา
ตาฉันแล้ว
ที่ซึ่งเราจะไปกันนี่นะครับ
double สิบ
โอ้ย
ใช้การป้องกันไหม
จริงๆไม่ใช่แค่ป่านะคะ คนทั่วไปก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่นะ
จริงๆคือหมูน่ารักมาก
ใช่ครับผม
กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบสะอาดเลย แล้วก็รวมถึงอาหารด้วยอาหารที่ถูกนะคะ แล้วก็มีพอที่จะจัดจำหน่าย
โอเค ขอจบ part แล้วนะครับวันนี้แบตจะหมดนะครับ
ติดต่อได้ที่ฟาร์ม